สวัสดีครับ วันนี้ครับ ผมได้คุยกับพ่อใหญ่ เมื่อกี้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นถือเลข3ตัว แต่ว่า4เลขมันออก481นะครับเนาะแต่ว่าเลขของแกมัน814หรือ841เนี่ยนะครับ แกไม่ได้ซื้อหรอกครับ แต่ว่าแกฝันแล้วมันเกี่ยวกับตัวเลขเกี่ยวกับโลงศพครับ เกี่ยวกับผีนะมาบอกเลข แต่ว่าคนที่ถูกก็คือแบบว่าญาติเพิ่นนะครับ ลูกหลานเพิ่นน่ะ คือพ่อใหญ่คือเป็นคนที่ฝัน แต่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่ชอบซื้อเลข แต่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้มีคนถูกเลขกับแกนะคือได้ประมาณหนึ่งเลยล่ะ แต่ว่างวดนี้ พ่อใหญ่ครับเพิ่นมาฝันอีกแล้วครับ หลังจากที่ว่าเลขออก เพิ่นก็เลยมาบอกความฝันให้มาฟังคือมาบอกแค่สั้นๆ ผมก็จะบอกความฝันของเราให้ฟังครับสั้นๆ เพิ่นน่ะหลังจากที่ว่าเลขออกแล้ว แล้วก็มาฝันว่า เพิ่นเห็นน่ะคนตาย นอนอยู่ในโลงแล้ว บ่เห็นดอกว่า ผู้ใดตาย แต่ว่าจู่ๆน่ะได้ยินเสียงมันมาจากข้างในโลงน่ะ ตะโกนมาบอกเป็นตัวเลข คือเลข60คือเลข60น่ะตะโกนออกมาจากข้างในโลงศพคือ60ซึ่งพ่อใหญ่ครับ แล้วก็เขาไปเบิง ในโลงศพ ไม่ได้เปิดดูดอก บ่ได้เปิดเบิงดอกแต่ว่าเห็นรูปคนตายอ่ะ อยู่ตั้งอยู่หน้าโลงศพเขาอายุ60ปีพอดี แต่ว่าเสียงที่ว่าพ่อใหญ่ เนี่ยคือแกได้ยินน่ะตะโกนออกมาข้างในโลงศพก็คือ60มันบังเอิญตรงกัน หลังจากนั้นครับหลายๆคนน่ะเขาก็ได้ยินเสียงเขาก็พากันว่า บ่แม่นข้างในเนี่ยคือเขายังบ่ทันตายบ่เขาฟื้นขึ้นมาบ่ ก็เลยพากัน โยกฝาโลงที่ว่าขอบอยู่ออกแล้วก็เอาฝาโลงที่ว่าปิดออกมา ซึ่งก่อนที่ว่า เอาฝาโลงออกมันก็มีตัวเลขเขียนอยู่บักย้ายหนึ่งอยู่ในฝาโลง ตัวเลขที่ว่าพ่อใหญ่ครับแกเห็นเลขในฝาโลงก็คือเลข637นี่คือตัวเลขที่ว่าพ่อใหญ่แกเห็น637แต่บัดพ่อเปิดออกแล้ว เอาฝาโลงปิดเหมือนเดิมครับเพราะว่าข้างใน มีแค่คนตาย บ่เห็นคนมีชีวิตเลยเขาก็เลยเอาฝาโลงปิดแต่ว่าบัดพ่อเอาฝาโลงปิดแล้ว ตอนที่ว่าเปิดอะฝาโลงมัน637แต่ว่าบัดพ่อเอาฝาโลงปิดอะมันเขียนคำว่า537เลข6มันไปใส่เลข5มันมาแทน นี่คือ พ่อใหญ่แกเห็น หลังจากนั้นนะครับทุกคนก็ต่างบ่ได้สนใจอย่างเนาะกับปิดแล้วปั๊บไก่เอาฝาเอาอย่างมาปิดปกติแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิม ในความฝันน่ะบ่ฮู้ดอกว่า เขาจัดงานศพอยู่ไสอยู่บ้านใดหรืออยู่วัดไม่รู้รู้แค่ว่า ได้ยินเสียงที่ว่าเขาตะโกนออกมาข้างในโลง ก็คือ60ของใจก็เลยเปิดโลงเบิง เห็นฝาโลง637แล้วก็ปิดฝาโลงเลขมันเปลี่ยนเป็น537นี่คือความฝันของพ่อใหญ่ครับงวดวันที่16เมษายน67ฝันบ่ยากหรอกฝันสั้นแล้วก็บอกว่านี่ครับผมก็พยายามจะเล่าความฝันให้เร็วแล้วก็ตัวเลขให้มันเร็ว เผื่อบางคนอาจจะฟังสั้นๆนะครับเนาะพยายามจะเล่าให้ฟังประมาณสัก2นาที3 นาทีครับแค่นั้นเองหลังจากนั้นครับอาจจะบอกสัพเพเหระไปทั่วๆไปนะครับเนาะ บางเทื่อก็ บ่ฮู้สิเว้าหยังคือกันเด้ สั้นจุดพุดจบไปแล้วแค่นั้นนะครับเนาะบางเทื่อก็คิดแล้วคิดอีกบอกหยังดีว่า กลัวสิเว้าจบได้ครับมันไม่ใช่น้อยนะครับโดยเฉพาะบางคนครับที่ว่าเพิ่นไลฟ์สด บอกเป็น 2-3 ชั่วโมงน่ะเพิ่นเว้าอีหยังเนาะก็ยังคิดอยู่ครับว่าเพิ่นเว้าอีหยังสินะ กว่าสิจบได้ แต่สำหรับความฝันของพ่อใหญ่ครับแกเคยฝันแล้วเลขมันออก3ตัวนี่คือ มา 2-3 เทื่อมั้งครับ เกี่ยวกับฝาโลงครับ งวดนี้ก็ฝันว่าเกี่ยวกับว่าฝาโลงน่ะตะโกนบอกเลขคือ60หรือว่าหลายคนจะไปใช้ศูนย์อื่นก็ได้เด้ คนตายนะ60โลงก็คือ4อาจจะเป็น460ก็ได้อันนี้คือพ่อใหญ่แกตีเพิ่มเติมเลยพ่อใหญ่แกตีเพิ่มเติมก็คือหมายถึงว่า ตะโกนบอกเลขก็คือ60แต่ว่าเลขฝาโลงน่ะ ก่อนเปิดมันเป็น637ตอนปิดมันเป็น537แต่ว่าพ่อใหญ่แกตีเนาะ คนตายมัน60โลงมันก็เป็น4แกเลยตีเพิ่มเติมคือ460ถามว่าหลายตัวไหมผมตอบได้คำเดียวครับว่า เยอะ 2-3 หางขึ้นไปเนี่ยก็ถือว่าเยอะครับแต่สำหรับบางคนครับถือว่า ให้เลขมาหลายหางกว่านี้ก็ยังมีนะครับเนาะแต่ไม่ว่ากันครับ หลายหางก็ช่างแต่ถ้าหากว่ามันเข้าเลข3ตัว ก็ให้มันเข้านะครับเนาะแต่ว่าให้เอาเป็นตัวอย่างเป็นตัวเลือกเป็นแนวทางดีกว่าครับ สมมติว่าถ้าเฮามักเลขหางใดก็ค่อยว่ากันครับ หรือว่าหลายๆคนจะซื้อแค่เลขหางเดียวก็ได้นะคือ60ซื้อแค่60ตัวเดียวก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้มันออก90ไปแล้วงวดนี้อาจจะออก60เหมือนที่ว่าก็ได้90ออกเป็นเลขล่างงวดนี้60หรือจะมาเป็นเลขบน ก็บ่ได้นะครับเนาะเพราะว่าความฝันของเราครับแกเคยฝันแม่นอีกอย่างหนึ่งครับพ่อใหญ่ครับแกเป็นคนที่ว่าไม่ชอบซื้อเลขนะแกเป็นคนที่ว่าบ่มักซื้อเลขเลยแหละแกฝันได้แต่ว่าเป็นคนที่ว่าไม่ซื้อคนที่ซื้อก็คือลูกหลานเราครับลูกหลานเราอะไรกับญาติๆครับที่ว่ามักซื้อแต่ว่าพ่อใหญ่ครับแกเป็นคนที่ว่า บ่ซื้อเลยแหละ ผมเล่าความฝันของเรามาหลายงวดเนี่ยครับแกก็เป็นคนที่ว่าไม่ซื้อเลขแต่กับผมว่าแล้วคนที่ถือ เนี่ยเป็นจังไดส่วนมากก็เป็นลูกหลานนี่แหละซื้อเขาก็พ่อเขาถือแล้ว ก็เรื่องของเขาเพราะว่าเขาก็บ่ได้บังคับให้เขาซื้อเขาก็บ่ฮู้ว่ามันสิถือหรือบ่ถือจังนะครับก็เหมือนกันครับว่าไอ้เล่าบอกฝันที่ผมฟังเนี่ยคือแกก็ไม่ได้บอกว่าแกฝันแม่นหรือไม่แม่นแต่แกเอาความฝันมาเล่าให้ฟังถ้าหากว่า เลขมันออก ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าไม่ออกก็จะพึงว่ากันนะครับเนาะนี่ครับมันเป็น2แบบ ทุกสิ่งอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทาง กะโปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับชม ผมก็เอาความฝันและก็แนวทางมาเล่าให้ทุกคนได้พิจารณาครับ เป็นเพียงแค่ความฝัน ส่วนมากครับ ผมในใจผมเนี่ยผมก็คิดว่าอยากให้มันเลขมันเข้า3ตัวเหมือนกันครับ เพราะว่าทุกคนสิได้จับเงินหลายๆ ตอนแรกผมก็เหมือนกันครับ ว่าสิถือเลขหลายๆเล่นสงกรานต์ บัดพอซื้อแล้วครับเลขออกมาบ่ออกจ้อยบ่ถือซ้ำ <laughs> บ่ถือเลขเลยบ่ถือเลขมาหลายงวดแล้วนั่งเฮ็ดเจเล่อยู่ <laughs> นั่งเฮ็ดเจเล่อยู่บางเทื่อก็คิดยังบ่ออกครับก็ใครแน่ครับตรงที่ว่าหลายๆคนทักความฝันมาบางคนก็ไม่ถูกก็มี ผมกับเป็นหนึ่งในนั้นครับที่ไม่ถูกแต่ก็ไม่ว่ากันครับก็ทุกสิ่งอย่างครับ คนเราครับจะถูกเลขทุกงวดเนี่ย ก็ต้องอาศัยโชคนะครับเนาะแต่ถ้าถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันก็ขึ้นอยู่กับดวงครับ แต่งวดนี้ครับไม่แน่ฝันของพ่อใหญ่ครับแต่ส่วนหลายครับเลขของเราครับฝันเกี่ยวกับฝาโลงก็คือ751อันนี้ไม่ใช่เรื่องฝันนะอันนี้คือเรื่องจริงครับ751ถือว่าแกก็บอกเขาทุกงวดครับ751แกไปเผาศพแล้วก็แกไปยกศพอยู่สักอย่างกับซอยเขาแล้วก็กลับมาฝันเห็น751ครับ มันก็ออก951หลายๆงวดที่ผ่านมาครับเมื่อกี้901ที่ว่าแกเคยถือนะครับแต่ว่างวดนี้ครับพ่อใหญ่แกก็ฝันเห็นเกี่ยวกับโลงศพเกี่ยวกับคนตายอีกแล้วบ่แน่อาจจะมาก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างครับเป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่ ความฝัน ไม่มีใครรู้ได้ครับว่ามันจะออกตัวไหนแต่ว่า ผมกับภาวนาครับขอให้มันออกหางใดหางหนึ่งอะไรถ้าหลายๆคนครับคิดว่ามันหลายหางก็ซื้อแค่60เป็นตัวเลือกก็ได้ครับเพราะว่า ในความฝันคือแกได้ยินว่าผีตะโกนบอกก็คือ60ผีที่ว่าตะโกนออกมาผ่านโลงศพอาจจะบอกเลขก็ได้16 เมษายน 67ขอให้ทุกครับโชคดีครับมัน